น้องใส่เสื้อลาย ใช้ไลจริงหนอโฉมยง จมูกน้องนางก็โด่ง คิ้วโค้งเหมือนวงรูปเขียว สาวใดว่าสวย สวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสียว ใส่เสื้อดอกลายสีเขียว สวยนักเชียวติดตรึงซึ้งใจ ผมดกอกตึง เต็งตึงซึ้งใจจริงๆ ปลอมแปลงแต่งเติมทุกสิ่ง หรือว่าของจริงสามวัย เสื้อลายตัวนี้สีสวยดีใครหนอซื้อให้ ขอจับดูหน่อยได้ไหม นิ่มมือหรือไม่เสื้อลายคนดี ขอจับแต่เสื้อ จะไม่ให้ถูกเนื้อน้อง สวยจริงเนื้อทอง เสื้อลายของน้องตัวนี้ ราคาเท่าไร ซื้อมาจากไหนคนดี แต่งตัวสวยๆอย่างนี้ คนดีมีแฟนหรือยัง ถ้าหากสามวัย ไม่เป็นของใครยังโสด วันนี้พี่ต้องขอโทษ โปรดคิดเห็นใจเถิดนา อย่าเคืองอย่าแค้น ขอเป็นแฟนควงแขนรอยช่าง หากเจ้าไม่มีที่หวัง ขอจองน้องนางนาทีนี้เลย ขอจับแต่เสื้อ จะไม่ให้ถูกเนื้อน้อง สวยจริงเนื้อทอง เสื้อลายของน้องตัวนี้ ราคาเท่าไร ซื้อมาจากไหนคนดี แต่งตัวสวยๆอย่างนี้ คนดีมีแฟนหรือยัง ถ้าหากสามวัย ไม่เป็นของใครยังโสด วันนี้พี่ต้องขอโทษ โปรดคิดเห็นใจเถิดนา อย่าเคืองอย่าแค้น ขอเป็นแฟนควงแขนรอยช่าง หากเจ้าไม่มีที่หวัง ขอจองน้องนางนาทีนี้ เลย ก็ขออะไรให้กับ ต้นฉบับ ที่ร้องเพลงนี้นะครับ จะเรียกว่าครูเพลงก็ได้นะผมถือว่าเป็นครูเพลงคือ ครูเพลงแสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ ที่จากไปเพราะ โควิด นะครับ ก็ให้ไปสู่สัมปรายภพที่ดีแล้วชาติหน้าถ้ามีโอกาสก็ เกิดมาเป็นนักร้อง ร้องเพลงดีๆให้พวกเราฟังอีกนะครับ ครับสวัสดีครับ